สวัสดีค่ะ Bird Eye View วันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาค่ะ และที่นี่ก็คือ
ตลาดสดน่าซื้อ5 ดาว
5 ดาวเลยเหรอคะพี่เอกแล้ววันนี้พี่เอกพาจอยมาซื้ออะไรคะ
5 ดาวใช่ โอ้โหพี่หิวมากเลยหาของกินก่อนตอนนี้
เอาเลยค่ะพี่เอก เอาไปทำส้มตำใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่นะน้องจอย วันนี้น้องจอยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยคาดหวังว่าอีก10
ค่ะ
ปีข้างหน้าเนี่ยอยากให้คนไทยอายุยืนถึง80 ปี
80 ปี
ใช่แล้ว80ยังแจ๋ว
ได้ค่ะพี่เอกแต่กว่าจะถึง 80 ปีนะพี่เอกเราก็ต้องดูแลสุขภาพของตนเองกันเป็นอย่างดีเลย เพราะสุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องสร้างเอาเองค่ะ
พี่รวยน้องจอยพี่รวยเป็นร้อยล้านพี่ซื้อได้ไหมสุขภาพอ่ะ นะซื้อได้ไหม
ซื้อได้ค่ะ แต่จะคิดว่าพี่เอกมีไม่ถึง100 ล้านแน่นอนเลย
อย่างน้อยก็ซื้อฟักนี่ได้
เอาเลยค่ะพี่เอก
โอ้โหแต่ก่อนอื่นครับที่นี่ครับ
ค่ะ
จังหวัดพังงาอำเภอตะกั่วทุ่งนะครับโอ้โหเป็นภาพฝันว่าไม่ต้องรออีก10 ปีแล้ว
ค่ะ
ถึงจะสุขภาพดี80 ปียังแจ๋ววันนี้ครับความสำเร็จของระบบอำเภอสุขภาพดี80
ใช่ค่ะ
ปียังแจ๋วเกิดขึ้นที่นี่ครับ
ค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวจอยจะพาพี่เอกไปไขความลับเส้นทางแห่งความสำเร็จจากท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโคกกลอยกันค่ะ
ไปกันเลยดีไหม
ได้ค่ะไป
มะเร็งเบาหวานความดันให้สิ้น น้ำอาหารสะอาดไม่มีดื่มไหม
Water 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 water
ที่ให้สดใส
คุณผู้ชมคะพี่เอกคะและตอนนี้นะคะ เราก็ได้อยู่กับท่านวิบูลย์เกียรติทองตันนะคะ ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโคกกลอยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับท่านสวัสดีครับ
ของเมืองสุขภาพ
โอ้โหผมอยากทราบเหลือเกินครับว่านโยบายด้านสุขภาพของเทศบาลตำบลโคกกอยเนี่ยในการใส่ใจดูแลสุขภาพของประชาชนเนี่ยมีอย่างไรบ้างครับเนี่ย
ครับผม ตอนนี้ทางเทศบาลตำบลโคกกอยเองนะฮะ โดยรวมการทำงานของเทศบาลโคกกอยเนี่ยจะทำงานร่วมกับหลายๆหน่วยงานหลายๆภาคีนะฮะ ซึ่ง ส่วนใหญ่นะฮะจะมุ่งเน้นไปทางสุขภาพของประชาชนนะฮะ ส่วนในส่วนของด้าน สิ่งแวดล้อมสาธารณสุขนะฮะ ตัวนี้ทางเทศบาลตำบลโคกกอยก็จะมีตลาดสด ที่น่าซื้อได้รับรางวัลดีเด่นมาหลายสมัยซ้อนๆกัน นะฮะ ก็จะมีชมรม แม่บ้านนะฮะ มีชมรมผู้ค้าตลาดสด นะฮะ หลักใหญ่ๆก็จะมีกลุ่มคนกลุ่มนี้เข้ามาร่วมด้วย ครับทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วเนี่ยก็มุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าประชาชนในเขตเทศบาลตำบลโคกกอยเนี่ย นะฮะ มีสุขภาพดีแข็งแรงมีอายุยืนยาวถึง 80 ปี ตามนโยบาย 80 ปียังแจ๋วของกระทรวงสาธารณสุข
ท่านนายกคะสำหรับการจัดสรรงบประมาณในการดูแลสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ทางเทศบาลเราได้มีการจัดสรรอย่างไรบ้างคะ
ครับผมในส่วนของงบประมาณนะฮะของทางเทศบาลตำบลโคกกอยเองก็จะแบ่งงบประมาณออกเป็น2ส่วนด้วยกันส่วนแรกก็คือเป็นส่วนของฮาร์ดแวร์ก็คือทางสาธารณูปโภคทั้งหลายนะฮะส่วนที่2ก็คือส่วนของด้านสาธารณสุข สิ่งแวดล้อมแล้วก็การศึกษานะฮะซึ่งจะรวมไปอยู่ในกลุ่มนี้ ส่วนที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือเงินอุดหนุนของสปสช.ที่ให้มาซึ่งทางเทศบาลตำบลโคกอยเนี่ยเฉลี่ยแล้วจะได้รับหัวละประมาณ40 บาทนะฮะทางเทศบาลตำบลโคกอยเองก็อุดหนุนเข้าไปเพิ่มอีก 100% ก็คืออีก40 บาทนะฮะ
ภาพดีสุวิที่คน
โอ้โหสุดท้ายแล้วครับเนี่ยในการพัฒนาคนนะในการใส่ใจดูแลเจ้าหน้าที่นะครับและเครือข่ายนะครับโอ้ท่านนายกมีวิธีการอย่างไรบ้างครับ
ครับในส่วนของการพัฒนาคนนะฮะในเทศบาลตำบลโคกอยเอง จะแบ่งเป็น2ส่วนบุคลากรภายในนะฮะบุคลากรภายในเนี่ยเราก็จะมีสนับสนุนทางด้าน 1การเลื่อนขั้น 2 การเลื่อนเงินเดือน ในส่วนเพิ่มเติมของบุคลากรเนี่ยเรามีการพัฒนาบุคลากรที่อยู่กับทางเทศบาลตำบลโคกอยโดยมีการจัดอบรมไม่ว่าจะเป็นการจัดอบรมภายในเองหรือไม่ก็ส่งไปอบรมกับหน่วยงานภายนอก นะฮะ ส่วนด้านประชาชน ในพื้นที่เทศบาลตำบลโคกอย มีการมอบใบประกาศนียบัตรนะฮะสำหรับผู้สูงวัยเป็น มีการจัดงานวันอสมนะฮะ มีการให้รางวัลกับทาง ชมรมผู้ประกอบการตลาดสดนะฮะซึ่งเป็น ตัวขับเคลื่อนของเทศบาลตำบลโคกอย นะฮะส่วนของผู้สูงอายุเราก็มีการจัด อย่างเช่นการทัศนศึกษานำเที่ยวนะฮะ
ในวันนี้ครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านนายกมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
เริ่มแต่เด็กในครรภ์มารดา
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับมุมมองแนวคิดการดำเนินงานด้านสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมของท่านนายกเทศบาลตำบลโคกกลอย ความสำเร็จของอำเภอตะกั่วทุ่งอำเภอสุขภาพดีที่นี่ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมติดตามชมกันต่อสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
และกินผักรสเปรี้ยวหวานมันเค็มถูกปากอร่อยลิ้น หยุดเหล้าบุหรี่ต้านภัยมะเร็งเบาหวานความดันให้สิ้น